ดูดวง สิบสอง ราศีประจำวันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีมังกร มองด้านดีก่อนนะคะ ด้านดีก็คือวันนี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีๆนะคะ สิ่งที่คุณดีลงานเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ หรือคุณรอฟังข่าวอะไรนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องคนรักคู่ครองนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสที่จะพูดจากันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือถ้าดีอยู่แล้วก็ดีมากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ หรือท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้พบเจอคนบางคนนะคะ ที่แบบถูกใจนะคะ ส่วนด้านที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องเอ่อระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะ อาจจะปวดหัวมึนหัวง่ายนะคะ หรือคุณอาจจะพักผ่อนน้อยไปหน่อยนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องการทำงานร่วมกับผู้ใหญ่นะคะ หรือต้องติดต่อกับผู้ใหญ่เนี่ย วันนี้ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกมีความอึดอัดใจอยู่บ้างนะคะ หรือแม้กระทั่งกับคนรอบข้างนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบไม่ค่อยจะสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ หรือแม้กระทั่งการเดินทางไปไหนเนี่ย การไปพบปะใครสักคนหนึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องไปนะคะ คือไม่ไปไม่ได้นะคะ ส่วนในด้านการเงินนะคะ คุณก็ยังมีเงินไว้ใช้จ่ายอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เรื่องการเงินไม่น่าห่วงนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิด ราศีกุมนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งของคุณนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเอ่อสิ่งที่คุณดีลเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ คุณก็จะได้รับคำตอบที่ดีหน่อยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะ แต่ว่าแนวโน้มว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะ แล้วในด้านของเรื่องการเงินนะคะ วันนี้การเงินก็สะพัดดีมากนะคะ ก็มีการใช้จ่ายเงินพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็เป็นรายจ่ายที่คุณจำเป็นต้องจ่ายซะด้วยนะคะ ในด้านของความรักนะคะ วันนี้เนี่ยก็อาจจะมีความคิดเห็นไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีความคิดเห็นที่ตรงกันอยู่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจนะเออไปในสถานที่ที่มีคนเยอะๆนะคะ หรืออ่าบางท่านอาจจะเดินห้างเนาะ ก็อาจจะได้พบเจอใครบางคนหรือไปในสถานที่ที่คนเยอะๆนะคะ ก็ดีนะ ส่วนเรื่องการเงินของคุณก็ยังมีเงินสะพัดดีอยู่นะคะ ส่วนในด้านของสุขภาพนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งคือดวงตานะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องปากนะคะ เรื่องฟันนะคะ หรือว่าเรื่องท้องนะคะ ก็คือกินอาหารอะไรก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องการใช้รถนะคะท่านใดที่มีรถอยู่นะคะ ก็ใช้รถด้วยความระมัดระวังนะคะ อย่าไปเร่งรีบมากจนเกินไปนะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดราศีมีนนะคะ วันนี้คุณก็จะมีความเป็นตัวของตัวคุณเองมากเลยนะคะ ทุกอย่างก็จะจัดการแล้วก็สำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้คุณก็แฮปปี้ดีมีความสุขดีนะคะ ส่วนเรื่องการเงินการทองของคุณ คุณก็ไว้มีไว้ใช้จ่ายสะดวกสบายดีนะคะ ก็มีความสุขดีนะ สังคมดีเพื่อนฝูงก็ดีนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่อง จุกจิกอยู่บ้างนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วดีนะคะส่วนการเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยช่วงนี้ก็เดินทางดีนะปลอดภัยดีบางท่านอาจจะได้รถใหม่มานะคะหรือ บางท่านก็มีคนที่แบบช่วยขับรถให้ก็ได้นะคะส่วนในด้านของความรักนะคะท่านใดที่มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะเป็นช่วงเวลาที่ก็ยังคุยกันได้นะคะยังคุยกันได้แต่ก็อย่าไปจับผิดกันมากกันแล้วกันนะคะท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้นะส่วนด้านอื่นๆนะคะก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะคะส่วนอ๋อในด้านของสุขภาพนะคะก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการที่ทำอะไรนานๆนะคะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะอาจจะปวดเมื่อยหน่อยนะคะอาจจะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวอยู่บ้างนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นต่างๆนะคะกล้ามเนื้อนะ ท่านที่เกิดราศีเมษด้านดีนะคะวันนี้การเงินสะพัดมากเลยนะคะแล้วก็มีเรื่องใช้จ่ายนะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปในสถานที่ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจนะคะแต่ว่าเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็มีนะคะอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องการเดินนะก็เดินดีๆนะคะเดี๋ยวสะดุดนะคะหรือว่าปวดเท้าปวดแข้งปวดขาได้นะคะกระดูกเส้นเอ็นเป็นยังไงบ้างนะคะตะคริวกินไหมนะแล้วก็อย่านอนดึกมากนะคะวันนี้ไม่ค่อยดีนะส่วนท่านใดที่มีคนรักมีครอบครัวนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่คนรักก็เอ่อยังดีๆนะคะนะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันด้วยนะคะส่วนท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะตอนนี้ถ้าคุณกำลังมองหาคุณก็จะมองเห็นนะคะก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะส่วนด้านการใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็อย่าไปขับรถเร็วนะคะแต่ก็แนวโน้มว่าไม่มีปัญหาอะไรนะก็ไปได้นะคะแต่ว่าที่ว่าต้องระวังก็คือมันก็มีอยู่บ้างนะคะก็เกี่ยวกับเรื่อง ช่วงล่างนะคะท่านใดที่ขับรถนะแต่มองว่าไม่มีปัญหาอะไรนะบางที ถนนอาจจะขรุขระไปนิดนึงนะคะหรือว่าเบรกเป็นยังไงบ้างนะคะ นะเบรกอาจจะ อาจจะต้องเหยียบลึกไปนิดนึงนะคะหรือว่าเบรกมันเบรกไม่ค่อยอยู่นะคุณก็ลองเช็คดูนิดนึงนะคะะต่อไปนะคะท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะวันนี้นะคะท่านใดที่ทำการงานนะคะก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดีนะคะเรื่องการงานนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะปุ๊บปั๊บรับโชคปุ๊บปั๊บรับทรัพย์นะคะท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะวันนี้ก็จะค้าขายดีมากเลยนะคะส่วนท่านใดที่ทำงานประจำนะคะถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องการดีลกับลูกค้านะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณก็จะดูมีเสน่ห์ดีนะคะ ก็จะรักสวยรักงามมากขึ้นหรือดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมนะคะก็มีเสน่ห์ดีนะในด้านการเงินนะคะช่วงนี้การเงินของคุณก็ยังมีโอกาสเข้ามาดีอยู่นะคะหรือท่านใดที่ก่อนหน้านี้ไปขอสินเชื่อนะคะคุณก็มีเงินเข้ามานะคะหรือท่านใดที่ทำงานนะคะค้าขายเนี่ยก็จะได้เจอคู่ค้าที่ใจดีนะคะเขาอาจจะให้เครดิตคุณก็ได้นะแล้วก็มีผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุนเรื่องการงานของคุณดีนะคะสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำนะแล้วก็ท่านใดที่ทำงาน เกี่ยวกับราชการนะคะก็งานก็จะดีด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสได้พบปะกับสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆด้วยนะคะ ท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องจะมีรายได้เสริมเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมนะคะท่านใดที่ก่อนหน้านี้นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานนะคะอย่างเช่นเปลี่ยนงานนะคะหรือบางท่านก็มีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่ใช่ไหมคะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะเรื่องเงินนะโดยเฉพาะวันนี้นะคะก็ถ้าคุณทำงานอยู่คุณก็ตั้งอกตั้งใจนะคะทำให้ดีนะคะคุณก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะก็จะได้รับข่าวดีๆเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะเรื่องเงินเรื่องงานนะช่วงวันนี้ก็ยังดีอยู่นะคะในด้านของความรักนะคะท่านใดที่มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะท่านที่เกิดราศีเมถุนในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่หรือไม่ค่อยจะหวานแหววสักเท่าไหร่นะคะหรือท่านใดที่มีลูกเนี่ยก็อาจจะห่วงลูกมากเป็นพิเศษนะคะ ในด้านของสุขภาพนะคะก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเกี่ยวกับเรื่องระบบสืบพันธุ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องมดลูกเอ้ยอะไรพวกนี้นะคะหรือบางท่านอาจจะนอนไม่ค่อยหลับก็ได้นะ ท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะวันนี้การงานของคุณก็จะมีความสำเร็จดีมีความราบรื่นดีนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องความขัดแย้งกับผู้ใหญ่อาจจะมีบ้างนะคะหรือติดต่องานกับลูกค้าเนี่ยบางทีลูกค้าเขาถามเยอะนะคะ หรือทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้างนั่นเองนะคะแต่ไม่ค่อยมีอะไรหรอกส่วนเรื่องการเงินนะคะคุณการเงินของคุณก็สะพัดดีอยู่นะคะแล้วก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเงินเยอะด้วยนะก็เตรียมตัวเอาไว้นะคะส่วนในด้านของความรักนะคะท่านใดที่มีความรักมีครอบครัวอยู่แล้วหรือมีคนรักเปิดตัวกันแล้วเนี่ยความรักช่วงนี้ก็แฮปปี้ดีนะคะก็ตื่นเต้นดีนะส่วนท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะถูกใจใช่เลยนะก็โอเคนะคะก็ถือว่าดีนะส่วนท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะช่วงนี้วันนี้เลยนะคะวันนี้คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกลนะคะหรือท่านใดที่ทำงานนะคะก็เป็นวันที่สรุปยอดนะคะ ก็จบสิ้นนะปัญหาตรงนั้นไประดับหนึ่งนะคะหรือท่านใดที่ ไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรเลยนะคะในช่วงนี้ก็อาจจะไปพักผ่อนเดินทางไกลนะคะก็ได้นะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะเส้นเอ็นเป็นไงบ้างนะคะปวดแขนปวดไหล่นะคะก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องปากนะเรื่องปากเรื่องฟันนะคะเรื่องตานะคะก็ดูแลตัวเองนิดนึงนะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดราศีกันนะคะวันนี้ก็จะเป็นวันที่ดีมากด้วยเช่นกันนะคะท่านใดที่ มีความรักมีครอบครัวนะคะวันนี้ก็มีโอกาสที่จะพูดจากันดีขึ้นนะคะหรือพูดจากันมากขึ้นเอาใจใส่กันมากขึ้นนะคะ หรือท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะวันนี้คุณก็จะมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะหรือพูดคุยกันถูกคอนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเป็นลักษณะที่ว่ายังไม่ได้เปิดตัวนะคะอาจจะเล็งๆกันอยู่ก็ได้นะก็มีโอกาสได้พูดจากันมากขึ้นนะคะ อันนี้คือด้านดีนะส่วนเรื่องการเงินนะคะก็ไม่มีปัญหานะคะ การเงินก็ดีอยู่นะคะท่านที่เกิดราศีตุลนะคะวันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะอาจจะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวดเท้าปวดแข้งปวดขานะคะหรือทำอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะยังไงก็ใจเย็นนิดนึงนะคะส่วนเรื่องการเงินเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องโอ้เหนื่อยหน่อยเนาะรายจ่ายเยอะหน่อยนะคะหรือว่าถ้าคุณทำงานเนี่ยคุณก็ต้องขยันขันแข็งนะคะเพื่อให้ได้เงินมานะในช่วงนี้นะคะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะวันนี้ก็จะเป็นวันที่ดีๆนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะมีเงินเข้านะคะนะมีรายได้เข้ามาหรือว่างานที่คุณตั้งใจอยากจะทำให้มันสำเร็จเนี่ยคุณก็ต้องตั้งอกตั้งใจมากๆเลยนะคะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินก็มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาอยู่นะอ๋อท่านใดที่มีบุตรบริวารนะคะวันนี้ก็จะต้องเอาใจใส่ลูกหลานเป็นพิเศษนะคะหรือต้องสนใจบริวารเป็นพิเศษนั่นเองนะคะหรือท่านใดที่ มีผู้ใหญ่นะคะก็ดูแลกันด้วยนะคะ ในด้านของสุขภาพนะคะก็ต้องดูแลในด้านของการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะก็มีบ้างนะชาวราศีพิจิกนะคะอาจจะเจ็บปวดตรงไหนนะคะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดราศีธนูนะคะวันนี้ก็มีความสุขใจดีนะคะติดต่อเรื่องงานใดๆก็สำเร็จดีนะคะในวันนี้นะ ในเรื่องของการงานนะคะก็มีความสบายอกสบายใจดีนะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ใช้จ่ายเยอะพอสมควรนะคะใช้จ่ายเยอะนะก็มีเรื่องเข้ามาให้ต้องจ่ายนะคะหรือเขาเรียกว่าสิ่งที่คุณ หวังอะไรเอาไว้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยนะคะ อย่างเช่นหวังเรื่องการค้าเนี่ยอยากจะได้สักร้อยอาจจะได้สักห้าสิบนะคะก็ยังดีนะคะที่ยังได้ห้าสิบนะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะมีคนรักมีครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ อาจารย์มองว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่เปราะบางนะคะนะเปราะบาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันเอาไว้นะคะนะก็ระวังจะมีปัญหาในเรื่องของความรักนิดนึงนะคะ ส่วนท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะ ที่มองหาใครสักคนนะคะ ก็ช่วงนี้แนะนำว่าให้พักไว้ก่อนนะคะ ถ้าจะให้ดีๆนะคะ ก็แนะนำว่ารอไปก่อนนะ สักประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยังไงก็ติดตามอาจารย์ไว้นะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องดวงนะคะ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเป็นประจำนะคะ นี่คือการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิด สิบสอง ราศีนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แต่ว่าคนเราก็จะมีความแตกต่างกันนะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่องเกิดวันเดือนปีที่ต่างกันนะคะ นี่คือเป็นภาพรวมที่อาจารย์เอามาทำนายเท่านั้นเองนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวง ส่วนตัวนะคะ ก็ติดต่ออาจารย์มาได้นะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ